สวัสดีครับ พุทราจีนพุทราช็อกโกแลตกันนะครับ การจัดรูปทรงต้นไม้นะครับ ก็มีส่วนมากนะครับ ในการทำให้เขาออกลูกนะครับ ก็จะเป็น ผมก็จะใช้เชือกแบบนี้นะครับ ถ้าเขามีกิ่งออกมาเนี่ย ก็จะใช้วิธีการดึงให้เขาลงมานะครับ ในการดัดเขา ก็จะได้รูปทรงที่สวยงามนะครับ ในการรองรับลูกเขานะครับสำคัญเลยนะครับ แต่กิ่งนี้ผมก็จะยึดลงมานะครับ ยึดลงมา ก็สวยงามนะครับ อันนี้พันผานเจ้านะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะทำกิ่งให้สวยนะครับ